ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะวันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับ ที่หมู่บ้าน รับซอยวิศวะหลังตลาดศรีเมืองราชบุรีนะครับซอยวิศวะนะครับ เลยวงเวียนมาหน่อยครับ เหตุเกิดไฟไหม้เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรเราไปดูไปชมกันได้เลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่ประมาทนะครับ เวลาอยู่ในบ้านนะครับ เราต้องถอดปลั๊กไฟฟ้าให้เรียบร้อยเพื่อความไม่ประมาทไปดูไปชมเหตุการณ์ไฟไหม้กันเลยครับตอนนี้ไฟไหม้หนักเลยครับ แจ้งเจ้าหน้าที่งานป้องกันมาแล้วครับของวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 ครับ เวลา 21 นาฬิกานะครับ ตอนนี้กำลังไหม้หนักเลยครับ ไหม้ไฟฟ้าลัดวงจรครับไหม้จัดเลยครับตอนนี้ ครับ ช่วงเย็นวันที่ คืนวันที่ 20 ขอให้เจ้าหน้าที่ไปช่วยกันนะครับช่วยกัน เรียกเจ้าหน้าที่ไปช่วยกันดับนะครับมันไม่จัดแล้วครับตอนนี้ กำลังจะลุกลามครับ ไฟไหม้จัดแล้วตอนนี้ครับช่วยกันครับ แจ้งแล้วแจ้งแล้ว
มายัง
ก็โทรตาม ครับไหม้หนักแล้วตอนนี้ มาช่วยกันนะครับ อยู่ในแถวที่สองเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วก็ไหม้นะครับไฟฟ้าลัดวงจรครับ อันตรายมากๆเลยครับมาด่วน ยังไม่มาเลยครับตอนนี้ไฟไหม้จัดเลยครับ กำลังไหม้จัดแล้วครับตอนนี้ อยู่ซอยวิศวะครับเลยวงเวียนมาหน่อยครับ ประมาณทัก ไฟไหม้อย่างหนักครับพี่น้อง
ไฟในนู้นก็ดับหมดสิ
มาช่วยๆกันนะครับตอนนี้ ก็ ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลดอนตะโกก็มาด้วยนะครับเนื่องจากว่าศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยได้แจ้งนะครับ ตำบลดอนตะโกนะครับแล้วก็มูลนิธินะครับมาด้วยนะครับ แล้วก็ คนบนเทียนได้มาด้วยครับคนบนเทียนนะครับมาช่วยแล้วก็มูลนิธิประชานุกูลนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันครับ วันนี้ครับ แล้วก็หน่วยบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองราชบุรีครับที่ได้แจ้งมานะครับที่ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยแจ้งมาก็มาช่วยครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันครับ มาร่วมด้วยช่วยกันมานี่ จากเทศบาลเมืองราชบุรีครับได้มาทันช่วงทันเวลานะครับ ครับในส่วนตรงนี้ก็จะมีนะครับหัวหน้าดับเพลิงนะครับ คุณมนเทียนหัวหน้าดับเพลิงก็มาด้วยนะวันนี้แจ้งได้ทันต้นทีพอดีมาด้วย นะครับ อันนี้คือบรรเทาเทศบาลเมืองราชบุรีครับ ครับยังมาทันท่วงทีครับ อันนี้คือครับ เจ้าที่ดับเพลิงของ องค์การบริหารส่วนตำบลดอนตะโกนั่นเองนะครับตัวนี้มาครับ ครับตัวนี้ยังกลิ่นมันไหม้อยู่ครับมันไหม้เสาไฟฟ้านะไฟฟ้าลัดวงจรนะ อันนี้ครับ
ต้องถามเจ้าของที่เขาก่อนไง เพราะเราไม่รู้
ครับก็ท่านนายกก็ได้มาตรวจเยี่ยมด้วยนะครับตอนนี้ท่านนายก นะครับ
เพราะกิ่งไผ่มันก็ค่อยถ้าออกมาเร็วเห็นคราวที่แล้วเราเป็นคนเจอไงแจ้ง 191ไปก่อนไง
ครับ ท่านนายก วสันต์กฤษสุคนก็ได้มา
ตำรวจเขามาก่อนคราวที่แล้วอ่ะ
เยี่ยมด้วยนะครับ
นี่ออกมามันลุกเยอะแล้ว
นะครับใช่ครับ
แต่ก็ยังดีที่ว่ามันยังไม่ใกล้บ้านคนเนาะ
ดีนายกเราปรับตรงนี้ไปแล้ว
ยังทัน
ตอนนั้น
ครับครับยังทันยังโชคดีครับที่ทันท่วงทีเลยนะครับครับก็ร่วมด้วยช่วยกันครับยังท่วงทีนะครับตอนนี้ ครับ ทุกคนได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับตอนนี้ทั้งอบต.ดอนตะโกนะครับทั้งเทศบาลเมืองราชบุรีครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ถ้างั้นก็ไหม้ใหญ่เป็นรอบที่สองสำหรับบริเวณด้านนี้คืองานไฟฟ้านะครับมาดูแลครับ ความเสียหายครับก็จะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันอีกทีหนึ่งครับ เหตุการณ์ไฟไหม้ของวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 จะต้องดูไฟอีกทีหนึ่งก็ ครับกลิ่นฟุ้งเลยครับเหม็นเลยครับตอนนี้มันก็ดับได้ทันพอดีครับ ครับที่ไฟฟ้าใช่ไหมครับ ครับมาช่วยกันตัดครับตอนนี้ ไฟฟ้าลัดวงจร
เอาไปแล้วกันนี่
ทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันครับตอนนี้ช่วยกันตัด ไฟออกนะครับเนื่องจากว่า เสียหายนะครับใหญ่เลยครับเพราะเนื่องจากว่า ดำไหม้หมดครับครับตรงนี้เองที่เป็นเหตุเกิดไฟไหม้ครับไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ
ไม่ใช่ครับไม่สายสื่อสารไม่
เป็นไม่สายสื่อสารเนาะ
ใช่ครับไม่ใช่ไฟฟ้า
ไหม้หมดนะ แต่บริเวณด้านนี้ผู้คนก็ยังมองดูอยู่ครับ ไฟไหม้นะครับ ของคืนวันที่ 22 นะครับกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 นะครับเวลา 21 นาฬิกากว่าๆนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้คงจะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะอย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตามและคอยระมัดระวังนะครับอันตรายที่เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ จะเดินทางไปไหนมาไหนเราต้องถอดปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความไม่ประมาทนะครับ จะทำให้เรานั้นนะครับปลอดภัยจากเหตุไฟไหม้นั่นเองนะครับ